อ p ที่2บทสวดที่1ิบสและ12 10องสิบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสามยังภคกาวสเกสุวิหารติกะปิลาวัตุสาิิงมหาวันเนมหาตาติกุสังเคนัสทิงปัญจมเตหีภิกุสเตหีสเพหิวาระหันเตหี ทสัสสหจะโลกะทาตุหีเทวตาเยปุเยนาสันนิปฏิตาหุนติภควันตังทัศนายาพิกูสังคจาตะโคจตุนางสุทธาวาสกายิกานางังเทวานางเอตตาหเสียยังขโขภควาสกเกสุวิงหารติกาปิลาวัถุสามิงมหาวนเนมหาตาภิกูสังเขนาสติงปัญจมา เตหิพิโคสะเตหิสะเปเหวาระหันเตหิทัตสหีจโลกัฏฐตุหิเทวตาเยโพยีนาสันนิปติตาหุติปะกวันตังทัศนายาพิโคสังคัญใายานุหน้าไมยัมปิเตนาภคะวาเตนุปัสสังกายไมหังอุปัสสังกามีตาวาภคะวาโตสันติเกปาเจกคัฏฐาภาษาญาติอตาโคตาเทวตาสัยญาปีนามาภะลาวาปุริโสสัมมิชิตังวา ภาังษาารยะภาษาลิตังวาภาังสมมิชยัตเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาปะกวโตปุราโตปะตุระหังสุอาตโคตาเทวตาปะกวันตังอภิวเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกัมตังที่ตาโคเอกาเทวตาปะกวาโตสันติเกยมังคัถังอภบาศีมหาสมโยปวานัสมิเทวกายะสมะคตาคตัมหิอาคตามหีมัง ธรรมะสามารถยังทักกิตายะวะอปาราชิตัสังคันติอดตาควะอปาราเทวตาบะกวาตสันติเกอีมังคาทังอภาสติตตะภะโวสัมมาทัห a n สู่จิตตังอัตโนอุจุกามักังสุสารถีทวะเนตานิฆะเหตตาวอินทราอินทรียานิรักขันติปันทิตาติอาตาคูวะอปาราเทวตาบะกวาตสันติเกอิมังคาทังอภาสติเชตตาวาขีลังเขตวาะปลีคังอินทักขีลังโอหจามะเนชาเตจารันติสุทาวิมาราจักูมาตา สุทันตาสุสูนาคาเทอตะโคอปาราเทวตาภควาโตสันติเกยิมังคาทังอาาสีเกจิพุทธังสารนังคาตาเสนาเตฆาิสันติอาภัยยะภูมิงไปหายะมานูสังเทหังเทวกายยังปาริปูเรสันติเทวตะโคภควาภิกุปะอามันเตสิเยภูเยนาภิกขเวทาสุโลกาธาตตสูเทวตาสันนิปติตาหุติตถทาคตังทัศนายาภิกุสังคัญใจเยปิเต พิกขเวเอเหสูงอติตามัทธานังอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระขวันตานังเอตาปารมายเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสูงสยญาธาปิไมหังเอตารหิเยปิเตพิกขเวพวิสันติอนาคตามัทธานังอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระขวันตานังเอตาปารมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยาธาปีไมหังเอตารหิ อาทิติสามีพิกขเวเทวกายนานังนามาณิกิต่ยิสามีพิกขเวเทวกายนานังนมาณิเทศิสามีพิกขเวเทวกายานังนามาณิตังสุนาทาสาทาุกังมนาสิกาโรธาภาศิสามิติเทบำพันเตเติโคเตพิขูภาควาโตปัจจโสสุงภควาเอตทาวจา สโลกมานุก ah si sa no ัสสามมยัตถภูมิมาตรัสสิตายสิตาคิริขภารังะหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาสลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามานุสาสสุทาวิปัสสนามนาวิลาพิโยปัญจสเตยัตวาวะเนกาปีลาวัฒเวตตัวามตยิสัทธาสาวกิษัสนีรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิขโบเตจะอาตปะมะการุงสุตวะพุทธาสาสนางเตสัมปตุระหุยนัง อามนุสสนามัทธสานังอภปเกสตะมัตธคงสตหัสสหสังอาธาสัตตริงเอสตังเอกสหัสานังอมนุสสนามัทธสุงอภปเกนันทะมัทธคุงที่สาสะภาผู้ตาอหุงตันจสะพังอภิญญาญาวะวะขิตตวานะจะขุมาตาโตอามัตยิสัทสาวะเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตาภิกขะโวเยวุหังขิตตยิสามิขิราหิอนุุปสโสสัตห สหัสสาวยขากุมมากาปีลาวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะสัสสีโนโมธรรมนาภิกามงภิกขุนังสมิติงว่านังชาสาสาหิมวตายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะสัสสีโนโมธรรมนาภิกามงภิกขุนังสมิติงว่านังสาตาขีราติสหัสายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะสัสสีโนโมธรรมนาภิกามงภิกขุนังสมิติงว่านัง อิเจเตโสราสัสาสายยขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะสติโนโมธรรมนาพิกามุงภิกขุนางสามิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตาสายขาณานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนามันโตยะสติโนโมธรรนาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงว่านางกลุมพี่โรราชาฆาหิงโกวิปุลสานิเวสนัง พีโยนางสตาสหาสังจะขานางปายิรูปาสติกุมพิโรราชฆ่าหิงโกโศปะฆาสามิติงว่านางปุริมันจาที่สังราชทัตตะโปภาษาสติคันทัพานังอาทิปฏิมหาราชายาสติโสุุตาปิตาสาภาโวอินทมมนามหาภารายที่มันโตชุติมันโต วันนามันโตยจสาศรีโนโมธัรมานาอภิกมมีขุนนางสาม,มิติิงว่านางทัาขี่นันจาที่สังราชาวิรุณโหตประสาสติกุมพานางอธิปฏิมหาราชาจสาศสีโสพ,พุตตาปิตาสาภาหวอินทมานามหาปาราอิที่มันโตชุติมันโตว,วันหน้ามันโตยจสาศรีโนโมธัรมานาอภิกมรมมง ทีคุูนางสาม,มิติงว่านางปัจจิมันจาที่สังราชาวิรูปโคภาษาส,าสตินาคานางอธิปฏิมหาราชายาส,สีโสบุตาปีตัสสาพระโอินทรมานามหาภาลายที่มันโตชติมันโตวันนั้นมันโตญาสีโนโมทธมานาภิกขามุพิคูนางสามิติงว่านางอุตตรันจาที่สังราชา กูเบโรตัดภาษาสติยะขานังอธิปติมหาราชายาสัสิโสปุตาปีตัสสาภาโวอินทามนามหาภาลาอิทิมันโตชิติมันโตวันนามันโตยัสัสสโนโมทามนาพิกามมพิกุนังสามิติ้งว่านางปุริมะทิสังชตาราโถท่ขีนนาวิรุณหโกปชีเมนาวิรูปโคกุเบโรตารังทิสังชตารโเตมหาราชาสมันตาจัตุโรที่สาทัศลามานาอัทถังสุวันนิกาเปลาวัทเวเตสังมายาวิโนทัสะอาโก ปัญจะนิการสัทหมายากูเกนทุเวเกนทุวิทุจะวิทโตสาจันทมโนกามาเศรษจัจขินุมันทุนิมันทุจาปนาโทโอปามันยุจารเทวสุโตจะมาตาเลจิตาเสนโนจากขันทโพนาโรราชาชโนสโอหอาคูปัญจสิโขเจวะติมพะรูสุริยวัชสายเตจันเยจะราชนโนคันทภปาสหาราจุพิโมทมนาอภิกรมุมภิขุนางสามิติงว่านางอาทาคูนาพระสานาคา เวสาลาสหตัชกากรรมภาลัสตาราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตตะรัฐาจะอาคูนาคายัสสินโนเอราวันโนมหานาโคโสรปคาสมิติงว่านางเยนะคาราเชสหาสหารันติทิพาริชาปขีวิสุทธาจัคคูวิหายสาเตวนามัชปตาจิตตราสุปนาอิติเตสนามังภะอภพยันตานาคาราชานมาศิสุปันนาโตเขมามกาสิพุทโธสันหาหิวจะหิอุปา อุปวหายันตานาคาสุป,ปนาสารณมกังสุพุธาชิตาวะเชระหัตเถนสะสมุทังอสุราสิตาพาตาโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยะสาัสินโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวขาสามเวปจิตติสุจิตติจปะหาราโทนะมุจิสหาสตานันจ่าพระิปุตานาสาเพเวโรจานามกาสนาหิตาวาพระลิงเสนังราหงุพระธามุป,ปาขะมงสมายโยธานิพัันเตพิกขูนางสัมิติงว่านางัง อาโปจัเทวะปภัตวีจเตโชวายโยตถาขโมว,วารุณาวารุณาเทวาโสโมจัญญาส,สาาัสสหไมตากะรุณากายิกาอาคูเทวายาสัสสินโนทเสตตัสรากายาสเปนะนาตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันนมันโตยาสสินโนโมทัาม,มานา อภิกรรมูพี่ขุนางสามิติงว่านางเวนูจัตเทวาสาหารีจัตอสมาจัตทวียามาจันทสุปานิสาเทวาจันทาม,มาโคปุรักขิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยามาโคปุรักขิตาหนักตานิปุรักขิตาวาโคมันทวะราหกาวาสุนางวาสาวเโสโธสโกปปะฆาปุรินธาโททะเสติธาตรากายาสาเปนานาตตวันนินโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันหนามันโตยะสสติโนโมทามานาอภิกรรมูพี่ขุนางสามิติงว่านางอาตาคคสหบปูเทวา ชาลามกีสิขาริวะอรา,า,าริทกาจะโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมจาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคอูอาคูวาสวะเนสิโนท่าเสเตท่าสากายาสเปนานาตะวนันนิโนอ,อิทิมันโตชุติมันโตว,วันนามันโตยะสัสิโนโมธามานาอภิกามงสิกุนังสัมมิติงวังสัมานามหาสัมานามานุสามานุสุตเตม,มา คิดาปฐุสิกาอาคูอาคูมโนปธุสิกาธาคูหาระโยเทวเยจะโลหิตตะวาสินโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวยายะสัสสีโนธเสเตธาสรกสากายาสเปนะนาตะวันนี่โนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันหนามันโตยะสัสสีโนโมธามาอาภิกรมมุภิขุนางสม,มิติวะนางสุกา,การุุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสหาโอทาตะไหาปามุขาอาคูเทววิจครณาสถามัตตหาราคาชามิสกาจะยะสัสสีโนทนะยังอาคาปะชุโน จริสาอภิวัสติท่าเสเตท่าธรากายาสเปนานัตตะวนิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนามันโตยะสสิโนโมทะมนาอภิกรรมโมภิขุนัสสเมติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยะสสิโนลำพิตกาจะลำพิตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานะรติโนอาคูอาทาคูปะรนิมิตาท่เซเต ถาเสตติถาสนากายาสเพนะนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะสติโนโมทะมนาอภิษ迦มภิขุนางสมิติิงว่านางเทตตเทวานิกายาสเพนะวัตตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสหะสาธิสาสาหะปภูฏาชาติมมะขีรังโอคตินามนาสว่างทักเขโมคะตรังนาคังจะนังวะอาชิตาติตังสุพรมาปรมาโตจัปุตตาอิทิมัโตสหะสนังกุมาโรติโสจาศุปขะสมิติิงว่านาง สหัสสะพรมะโลกานังมหาพรมาภิติิทติอุปปันโนชุติมันโตวิสมากายโยยะสสิโตทะเสถาอิสระอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเปอะพิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาราเสนาอภิกามิปสักขันหาธรรมยังเอธาคนาตาพันธาราเขน้าพันธามัตถุโบสมันตาปาริวาริตามวโมมุนจิตาโกจินัง อิติตถามหาเสนกันเสนาเปสยปานินาตะละมาหาตะละมหาจะสรางกัตวนะเพระวังยถา,าปวุสโกเมโขธนะยันโตวสวิชโกตถาโสปจุทาวติสังกุโถะสายังวเสตันจะสพังอภิญญาญาววคิตรวานะจขุมตาตโตอมันตยิสถาสาวกเสะเสนระเตมาราเสนาอ,าอาภิกันตาเตวิชนาทาภิกขวเตจะอาตับปะมะการงสุตวพุทธาสัสาสนา วีตาราเคหิปกามงเนสังลมมาปิอินเชยงสเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายาสสิโนโมทันติสหะปูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาตีสิบเอ็ดบทส่วนมังคะระสุตังหาเสวนะจะพาลานังปันธิตานังจะเสวนะบูชาจะบูชาเนียนังเอตามังคะระมุตตามัปพัิรูปัติสาวะโสจัพปุเพจจกขตาบุญญาตาตัสสะมาปนิทิจเอตามังคะระมุตตามังพังุสะจันจัสิปัญจวินายุจจา สุสีคิดตสุภาษิตตาใจยาวว่ายตัมังคะระมุตตัมังมาตาปิตุอุบะานังบุตรตาลัสสังฆาวานาคุราจักกามตาเอตัมังคะระมุตตัมังธนันชาธรรมจาริยะจายาตกานันชาสังฆาวานาวัชนิกามันิเอตัมังคะระมุตตัมังอารติบรติปปปาเมชาปนาจชาสัญญมูอปามาหูจธรมหาสุเอตัมังคะระมุตตัมังคะระวจานิวะโตชาสันตุธีจักกตัญญุตากาลีนันธรรมะสาวนังเอตัมังคะระมุตตัมังขันติจักโสวจัสสตตาสัมมานัาจารัสนัง กาลีนัธรรมะสากชาเอตธมังขราหมุตธมังตโพุะภมาชาริยันจะอาริยสัจนะรัสนนนิพนธสัจกิริยาจะเอตธมังขราหมุตธมังพุทธาสัลุกขธรรมเมหิจตัญญาสนะกัมปิติอสุขังวิราชเขี่ยมเอตธมังขราหมุตมังเอตาริสานิคตวนาสวาทธรรมาปิราชิตาสวาทาสุถิงข้าฉันตีตันเดสังมังขราหมุตมันตีสิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินเช่วิธางิธาวังหูรังวาสเกิสุวายังรัตนังปานิตังนโนสะมังอาทิตารักาเตนะอิธามิพุทธะรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาที่อนตุขยาวิรักขังามาตังปานิตังยรัชข้าสกกายมุนิสัมภีตุนะเตนะธรรมีนะสมาดิกินเช่นอิธามิธรรมีรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาที่อนตุยมุดาเสตว pariwa นาจีสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญาโมหุสมาธินะเตนะสมโมนะวิชาเติอิธามิธรรมีรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาที่อนตุยคา อาณาสัตว์ตงๆสารราชาตารีย์ธานียุคานิรขติเดรนเขียนอยาสุขัสัตวสาวกไห่เตสุตินันนิมาปาลานีอตั้มบีสังเขราตานางปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุววติหนตุเยสุปัยุตามนาสาราเปนานิกามิโนโคตั้มสัชานมิเตปฏิปตั้อามาตังวิคแหรธาตมุตานิบุติมุชามนาอีตั้มบีสังเขราตานางปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุววติหนตุขีนังผูดานังนวังนัทิสัมภวัง วิราตจิตายติเกภวเพะวัาสมิงติกินาปิชาวิรุณิชนะนิพนติศรียาห์ยาห์ยายามปารีปุ่ยทั้งปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนัสเตนัสตัวที่คนตัว